ความจริงเปิดเผยแล้ว มิวอกกี้ ไปรยา รอมานาน เล่านิทาน แฉเดือด ผู้ชายปริศนา มีผู้หญิงคนใหม่ก่อนหย่า แต่ปล่อยให้ผู้หญิงอีกคนโดนสังคมรุมด่า เดือดกลางดึกเลยทีเดียว เมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดัง มิวอกกี้ ไปรยา อดีตภรรยาของ แดนนี่ ดานิเอล เบลลอซอซิง ที่ได้เลิกราและหย่าร้างกันไปก่อนหน้านี้ และปัจจุบันมิวอกกี้ได้มีหวานใจสุดหล่อสายไฟดีกรีเชฟชื่อดัง เคย การัน เควิน รอวันนี้มานานที่ความจริงจะเปิดเผย ออกมาเล่านิทานก่อนนอนให้ทุกคนฟัง แฉเดือด ผู้ชายคนหนึ่ง แต่ไม่ได้ระบุว่าผู้ชายคนนี้หมายถึงใครโดย มิวอกกี้ ไปรยา ได้เล่านิทานไว้ว่า พวกเธอเรามีนิทานมาเล่าให้ไว้เรื่องหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเขาหย่าเดือนกันยายน แต่ล่าสุดแฟนใหม่ของสามีเก่าที่หย่าไป ลง Anniversary หนึ่งปี ในเดือนเมษายนนี้ นั่นหมายความว่าเขามีแฟนคนนี้แล้วตั้งแต่ก่อนหย่า และผู้ชายคนนี้ก็ปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นจำเลย สังคมมาเป็นเวลายาวนานมากว่า มีแฟนใหม่ move on ไวต่างๆ นานาอีกมากมาย แต่ผู้ชายเขาก็ไม่กล้าเปิดตัวผู้หญิงคนใหม่ที่คบด้วย และความจริงแล้วผู้ชายก็ทำ ซึ่งมิวอกกี้แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวละครผู้ชายเขาถึงไปพูดกับคนอื่นว่าเขาไม่มีใคร แล้วปล่อยให้ผู้หญิงต้องทนโดนกระแสสังคมด่ามาตลอด พร้อมกันนี้มิวอกกี้ยังทิ้งท้ายอีกว่า เราบอกแล้วใช่ปะ สักวันหนึ่งนิทานเรื่องนี้จะเปิดเผย เราโง่อีกแล้ว เราโดนอีกแล้วส่วนที่หลายคนคิดว่าทำไมเอานิทานเรื่องนี้กลับมาเล่าใหม่ บ้านมิวอกกี้ชี้แจงดักคอดราม่าว่า พวกเธอไม่เข้าใจฉันหรอกว่า นิทานตัวผู้หญิงมันโดนอะไรมาบ้าง ซึ่งตัวละครผู้ชายก็ move on ไวเหมือนกัน หย่ากันยายมอ แต่ครบรอบหนึ่งปีเดือนเมษายนพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าทำไมผู้ชายในตัวละครนี้ปกปิดทำไมบอกคนอื่นไม่มีใครทำไมถึงปล่อยให้ตัวละครผู้หญิงไม่ดีอยู่คนเดียวทำแบบนี้ทำไม เปิดเปิดตัวผู้หญิงคนใหม่ไปเลย ให้มันรู้แล้วว่าอยู่รอด ทุกวันนี้ตัวละครผู้หญิงยังโดนข้อหา move on ไว้อยู่เลย ทั้งที่ฝ่ายชายก็มีซึ่งตัวละครผู้หญิงเขา move on ได้แล้ว และได้มีแฟนใหม่แล้ว เพราะเขาแมนพอที่จะเปิดเผย แต่สังคมไม่เข้าใจด่าตัวละครผู้หญิง และไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายผิดเสมอด้วยทำเอาชาวเน็ตเขาได้ฟังนิทานที่มิวอกกี้เล่าแล้วเข้าแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า นิทานเรื่องนี้เหมือนชีวิตจริงของมิวอกกี้เลย